เอายังสวัสดีครับกลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตก็จะมารีวิวเกมสล็อตของทางเว็บ SBO22 กันอีกเช่นเคย วันนี้มาอยู่กันที่ eBet Gaming นะครับผมเดี๋ยวจะเล่นที่ 5,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันซิว่านะครับเกมนี้เนี่ยผมจะได้ตังค์เท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะขอเช็คแป๊บหนึ่งว่าอัดหรือยังนะเพราะผมอัด 3-4 รอบแล้วเนี่ยแม่ง กลัวพลาดนะท่านผู้ชมครับ มาวันนี้ขอหาเกมก่อนครับจะเล่นเกมไหนดี เอาเป็นเกมไหนเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะผู้ชมนะ อ๋อเอาเป็นเกมนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ FLIRTING SCHOLAR นะครับผมนักวิชาการขี้หลีนะแปลว่าอะไรวะก็ช่างมันเถอะนะกด วันนี้เนี่ยจะเล่นที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือตารางการจ่ายเงินรางวัลก็สามารถมาศึกษาวิธีการเล่นได้นะครับ มี scatter ให้ด้วยนะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ ผู้หญิงปิดตาอยู่นะครับ ได้ 3 4 5 อันเนี่ยจะได้หมุนฟรีนะครับผมหมายถึง scatter 3 4 หรือ5เนี่ยเราจะได้หมุนฟรีอยู่แล้วนะ วันนี้ก็เล่นที่เท่าไหร่เอาเป็น 120 บาทกันแล้วกันนะครับ ที่ 120 บาทมากดหมุนไปเลยครับ มาดูซิว่าเกมของทาง eBet Gaming เขาจะแจกกันอีกหรือเปล่านะ เพราะที่ผมเล่นมา 2-3 เกมเนี่ยก็ได้เงินเยอะพอสมควรนะ แตกเป็นหมื่นเป็น 20,000 ก็มีนะครับ บางเกมนะก็สามารถกดคลิกนะครับที่ช่องไปดู เขาเรียกว่าอะไรอะเกมที่ผมรีวิวมาก็สามารถไปดูได้นะครับ ในช่องนี้แหละนะ <coughs> กดหมุนไปครับท่านผู้ชมครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตแบบที่ผมเล่นนะ เห็นผมเล่นแล้วโอ้โหได้เงินดีเหลือเกินนะครับ ก็สามารถกดนะครับคลิกที่ลิงก์ข้างล่างไปสมัครสมาชิกกันได้เลย อันนี้ผมหมุนตาละ 120 บาทนะครับ ก็ทุนที่ 5,000 บาทนะ อันนี้ผมกด หมุนเร็วนะครับ spin เร็วแล้วได้โบนัสเฉยเลยนะครับ ได้ scatter หมุนฟรี 10 ครั้งใช่ไหม คูณ 3 ด้วยนะครับมา อันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อมันให้เลือกการคูณได้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็แปลกๆดีนะ scatter การหมุนก็แปลกๆดี มาครับกดหมุนไป หมุนฟรี 5 ครั้งเหรอ ไม่ใช่ 10 ครั้งเหรออ้าวทำไมมันขึ้นว่า 10 วะเนี่ย ช่างมันครับ มาดูกันครับ <coughs> หมุนฟรีจะได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ขึ้นไปที่ 6,800 แล้วนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้เนี่ย ลงทุนไป 5,000 นะ ก็เอากลับมาสัก 8,000 ก็ได้กำไร 3,000 ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับนี่ถึง 8,000 ไหม เฮ้ยยังไม่ถึงนะท่านผู้ชมนะ ได้มา 200 ได้มา 2,268 บาทนะครับผม มากดหมุนต่อไปครับ หรือจะเอาให้เกิน 8,000 ดีท่านผู้ชมครับ เอาสัก 10,000 ดีไหมเรามาลองดูกันครับ ได้กลับมาลงทุนไป 5,000 ได้กลับมา 5,000 เป็น 10,000 นี่ก็ถือว่าโอเคสุดแล้วนะครับผมเชื่อว่ายังไงมันก็ได้นะเห็นไหมได้ scatter อีกแล้วนะครับผมนี่มันให้สุ่มจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับว่าเราจะได้แบบไหนนะ อ่ะมันให้สุ่มครับนี่ อันนี้ได้เป็น Y นะครับผมได้เป็น Y แล้วก็ได้คูณ3เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมครับเหมือนเดิมเลยนะหมุนฟรี5ครั้งนะครับผม รางวัลทั้งหมดคูณ3นะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็น Y นะครับผม นี่เห็นไหม หมุนยังไงตรงกลางมันก็จะเป็น Y นั่นเองนะท่านผู้ชมครับเพราะผมสุ่มได้แบบนี้นะนี่ ผมเริ่มเข้าใจแล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับที่แบบไม่ค่อยแบบอยากเล่นเกมสล็อตเนี่ยแต่แบบไม่อยากศึกษาวิธีการเล่นก็มาติดตามช่องผมได้นะครับมาดูกันไปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะ guideline นะครับวิธีการเล่นให้นะครับผมก็แบบนี้แหละได้เงินรางวัลมาเท่าไหร่ 2,088 บาทนะครับผมมา อ่ะเพิ่ม bet เป็น200ก็แล้วกันนะครับผมมา กดหมุนไปครับนี่ถือว่าเสี่ยงมากเลยท่านผู้ชมครับเสี่ยงมากนะตอนนี้ผมมีเงิน 8,000 ดูครับลดหวบเลยลดหวบอย่างไวเลยนะครับตาละ200แต่เวลาเราได้กลับมาเนี่ยเราก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับมันมีความเสี่ยงสูงมากนะครับเสี่ยงสูงที่จะเจ๊งแล้วก็มีโอกาสที่จะรวยสูงเหมือนกันนะครับผมการลงทุนแบบนี้นะการลงทุนมีความเสี่ยงทั้งนั้นแหละนะครับไม่ว่าจะลงทุนแบบไหนก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับ มา อ่ะยังไงครับยังไง ขอ scatter อีกทีหนึ่งได้ไหมเนี่ยฮะ ดูครับเดือดมากครับเอ้า big win แตกครับมาครับเป็นเท่าไหร่ big win ได้มาโอ้โห mega win ครับ 9,250 บาทท่านผู้ชมครับเป็น 16,000 เฉยเลยเฮ้ยแบบนี้เลิกเล่นได้เลยท่านผู้ชมครับเลิกเล่นได้เลยนะ ยังขอสัก 17,000 มาขออีก 1,000 ขออีก 1,000 นะขอได้ไหมเนี่ย ต้องได้ดิวะ ขออีกให้มันเป็น 17,000 แล้วผมจะเลิกเล่นเลยครับท่านผู้ชมครับเอากูคิดผิดคิดถูกวะเนี่ยฮะ 16,000 ก็จะอยู่แล้วนะทำไมกูโลภอย่างนี้นะเอาโอ้ยร้อนเลยกู เอาหน่อยเว้ย คือเนี่ยผมได้กำไรชัวร์ๆแล้วท่านผู้ชมครับได้ scatter จริงๆด้วยครับดูครับ ตานี้จะได้อะไรนะครับสุ่มมาได้อะไร ขอให้เป็น 17,000 แล้วผมจะเลิกเล่นเลยท่านผู้ชมครับได้หมุนฟรี10 ครั้งเว้ยท่านผู้ชมครับและก็คูณ3แบบนี้ค่อยน่าลุ้นหน่อย น่าจะถึง 17,000 ชัวร์ๆแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับหมุนฟรี10 ครั้งปกติมันได้หมุนฟรี5 ครั้งใช่ไหมก็บวกกันก็เป็น15 ครั้งเลยนะท่านผู้ชมนะ ดูครับ เฮ้ยเกมนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เห็นไหมท่านผู้ชมครับลงทุน 5,000 บาทได้กลับมา10,000 กว่าบาทท่านผู้ชมครับสุดยอดไหมล่ะนี่คือเขาเรียกว่าอะไรข้อดีของเกมสล็อตนะครับผมอยากให้รีบๆมาเล่นกันเลยนะ ดูครับ ลงทุน 5,000 บาทเท่านั้นนะครับผมคือถ้ามีเงินน้อยกว่า 5,000 ก็ไม่ต้องลงทุนแบบผมก็ได้ไม่ต้องเล่นแบบผมก็ได้นะครับตาละ200 120เนี่ยไม่ต้องเล่นนะครับมีสัก 1,000 บาทเล่นตาละ100นี่ก็โอเคแล้วนะครับเล่นตาละ30 บาทก็โอเคแล้วนะครับก็ได้เหมือนกันนะมาครับมา จะถึง 17,000 ไหมอะ ถึง 17,000 เถอะจริงๆจะได้เลิกเล่นนะครับอ่ะปึ๊บปึ๊บตาสุดท้ายมา 17,064 บาทโอเคครับเดี๋ยวผมขอเลิกเล่นไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมลงทุน 5,000 บาทได้กลับมา 17,064 บาทนะครับผม เกมของทางเว็บนี้เป็นยังไงนะครับผมแจกเกือบทุกเกมนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่เกมหน้าเกมนี้ขอตัวไปแล้วสวัสดีครับ